มีแต่คนเลยพากันเป็นบ้า พอจะตายแล้วก็แต่งศพให้ย่านศพบ่งาม <laughs> เออเอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าล้างหยังให้เอามากูกินนี่ <laughs> บ่ซั่นก็มาล้างหน้าตาสิน <laughs> เออก็ ล้างตอนเป็นๆนี่แหล้วมันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ น้ำสะอาด รุ่นเอาน้ำมะพร้าวมาล้างว่ามันน้ำมันสะอาดว่าซั่น จิตใจสกปรกอยู่ในหั่นมันคือบ่พากันเอาธรรมมาล้างแหมเนาะ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ เคาะกะโลงเอาไว้สามมื้อสี่มื้อ แต่งผ้าขาวใส่หน้าโลงมันสิได้แดกอีหยังมีแต่หมดแต่แดกอยู่หั่นจักว่าล่ะ เออตอนบ่ทันได้ตายนะมันคือบ่ไปหาให้กินแซ่บๆแบบนั้น แต่ว่าขนาดนั้นก็ยังหาขี้ที่ขี้ทีเด้เนาะตาสินถ้วยน้อยๆเอาเจาะเอาเจาะแหมเนาะเออเป็นลาบเป็นก้อยเอาเจาะเดียวนึงดอก มักเงาะกับบีออกมาจากเครื่องหน่วยก็คือ <laughs> ตอนบ่ทันได้ป่วยนี่แหม กับตอนแข็งแรงกินดีๆอยู่นี่แหม คือว่าหาให้กันกินมันเต็มที่โลดสูเนาะ ก็อยากเว้าให้ฟังเกี่ยวกับการประเพณีในการทำงานศพคนตายจังซั่นจังซี่เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้บ่นั่น บ่เป็นหยังเลยคนตายแล้วบ่มีผลอิหยังเลยเด้อ สิเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับหน้ากลับหลังคือตาสินเราถาม เออเป็นอิหยังอยู่บ่หรือสิเอาอันพอตะเผาแล้วก็เอาดินมาปั้นทางหัวไปทาง ตะวันตก ให้มันมาเกิดใหม่จังซี่ก็บ่มีอิหยังเลย เออบ่มีบ่เกี่ยวกันเลยกับ บาปบุญกุศลอิหยัง ที่เผาไปแล้วนั่นน่ะบ่เกี่ยวกันเลยเด้อบ่ผิดหยังอีก เออ เคาะกะโลงฟังธรรมเด้อ รับศีลเด้อกินข้าวเด้อนี่ก็บ่มีผลอิหยังอีก นั่นแหละ บ่บ่มีผลหยังสมัยแต่กี้เอาถ้าสิพูดถึงอีกอย่างนึงที่เปรียบเทียบ พระนารกะ เมื่อ เพิ่นเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานของเพิ่นแล้วคือตายนั่นแหละ เออตาย หมายถึงอนุปาทิเสสหมายถึงตายทั้งร่างกายที่แรกนี่กิเลสตายก่อนที่สองก็ตายพร้อมกันกับร่างกาย เออเพิ่นก็ยืนลำพึงถึงพระพุทธเจ้าก็คุกเข่า หน้างุ่มลงที่ดิน ก็คือว่าไปไปนิพพานอยู่ แน่มันมีผลหยังมีผู้ใดไปแต่งศพให้เพิ่น มีผู้ใดไปปีนผาปีนหยังให้เพิ่นมีผู้ใดไปจูดไปเผามีผู้ใดไปใส่ไม้ข่มเหงบ่มี เออเด้อ องค์ที่สอง คือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย เมื่อเข้าลาพระพุทธเจ้าแล้วก็ยืนลำพึงธรรมหันหน้าไปทางที่พระพุทธเจ้าอยู่ อยู่ที่ ถ้ำฉัตรทันตะ ถ้ำฉัตรทัน ระลึกถึงว่าบุญคุณกุศลอันนี้ที่เฮาวิชาสามเราก็ได้รู้แล้วอภิญญาหกเราก็ได้รู้แล้วปฏิสัมภิทาเราก็ได้รู้แล้ว คุณอันที่ยิ่งใหญ่นี่เราเริ่มต้นมาจากไหนหนอไล่มาโอ้สมัยตะกี้ตั้งแต่พระเจ้า ปทุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้เคยถวายนั่นนี่ได้เคยปรารถนามานี่ เออไล่มาเรื่อยจนว่าบัดนี้ ความสมหวังหรือว่าความสำเร็จสมดังมโนรสแล้วกับพระพุทธเจ้าโคดมองค์นี้บัดนี้ก็ขอลาเนี่ย เออ มันเดินจงกรมจักหน่อยซ้ำตัวที่แรกพิงอยู่อาจจะเดินไปจักหน่อยก็หัวเข่าล้มลงโลด หัวเข่าก็ซักลงดินตายโลด แน่ไผไปจัดงานศพให้คือว่าเข้าสู่นิพพานพุ่น นั่นจังซั่นแล้ว เออมีแต่คนเลยพากันเป็นบ้า พอจะตายแล้วก็แต่งศพให้ย่านศพบ่งาม <laughs> เออเอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าล้างหยังให้เอามากูกินนี่ <laughs> บ่ซั่นก็มาล้างหน้าตาสิน <laughs> เออก็ ล้างตอนเป็นๆนี่แหล้วมันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ น้ำสะอาด รุ่นเอาน้ำมะพร้าวมาล้างว่ามันน้ำมันสะอาดว่าซั่น จิตใจสกปรกอยู่ในหั่นมันคือบ่พากันเอาธรรมมาล้างแหมเนาะ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ เคาะกะโลงเอาไว้สามมื้อสี่มื้อ แต่งผ้าขาวใส่หน้าโลงมันสิได้แดกอีหยังมีแต่หมดแต่แดกอยู่หั่นจักว่าล่ะ เออตอนบ่ทันได้ตายนะมันคือบ่ไปหาให้กินแซ่บๆแบบนั้น แต่ว่าขนาดนั้นก็ยังหาขี้ที่ขี้ที่เด้เนาะตาสินถ้วยน้อยๆเอาเจาะเอาเจาะแหมเนาะเออเป็นลาบเป็นก้อยเอาเจาะเดียวนึงดอก มักเงาะกะบีออกมาจากเครื่องหน่วยก็คือ <laughs> ตอนบ่ทันได้ป่วยนี่แหม กับตอนแข็งแรงกินดีๆอยู่นี่แหม คือบ่หาให้กันกินมันเต็มที่โลดสูเนาะ นั่นแหละ บัดนี้คนมันเถียงเด้ประเพณีอยู่ซั่นน่ะประเพณีมันบ่ฮู้จักบาปฮู้จักบุญนำดอก พี่ตอนมันเป็นๆอยู่พี่ บ่แม่นว่าไปเอาได้ตอนนั้น คือคนหลายๆคนถามผู้ข้าทำบุญหา พ่อหาแม่ได้บ่ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดเด้เขาบ่ได้ตอบมั่วๆเด้ เออ ก้มหน้าลงจักหน่อยมันก็เห็นโลดเด้ พอเจ้าไปนรกโลดเด้ <laughs> มันบังบ่เป็นเด้บาดสิเว้าล่ะ เออมันก็วากขึ้นมาโอ้เบิด สามแสน กว่าขางัวสามโต เออหมูอีกสองย่านคนบ่อิ่มสิบ่ได้จักหน่อยอยู่บอกว่า เออเราเบิด แปดหมื่น พุ่น <laughs> มันจังได๋สิไปมันสิได้แดกอิหยัง สิได้มาแต่ทางใด มื้อนั้นกำหนดแล้ว พ่อแม่ตกนรกหรือเป็นเปรตอยู่ชนิดหนักๆอยู่ล่ะ เขาเอิ้นเอา นางกอนายขอ ลูกเจ้าจะทำบุญให้มื้อนี้เพิ่นไปรับเอาส่วนบุญก็ไปยืนเขาจ้ออยู่หน้าเฮือนนั่นแหละ ทางลูกก็ม่วนเมาเซ่ อยู่ว่าซั่น เออกำลังเว้าอวดอ้างคุยโว้โอ้อวด อันนั้นอันนี้กันอยู่พุ่น เออ นิมนต์ภิกษุสงฆ์เหล่านั้นมาก็จักแม่นอีหยังล่ะโกโลโกโสมา เดี๋ยวบ่ดีมันเอาอัน ก้อยเด็กไปส่งกันพุ่นน่ะแม่นบ่ล่ะ มันจะไปมีหยังเออ ทูตะหมายถึงทูตเครื่องส่งบุญก็บ่ฮู้จักทีบจักแดนหยังหมายถึงผู้ที่ทำบุญก็บ่จักทีบจักแดนหยังสิได้หยังเขาก็เว้าตามนั้นโลดเนาะ เออก็จ้ออยู่ เออพอได้มาอันได้กินน้ำก้นแก้วน้ำเฮาอยู่จักหน่อยนี่แหละ อันนี้เว้าความจริงเด่น เออ ก็เว้าตามเห็นนี่แหละ ลูกทำบุญให้ก็ว่าได้จักเม็ดเลยว่าซั่น เออ ขอนำอาจารย์ในจักน้อยน่ะเออเฮาก็อุทิศให้เออได้เย็นในจักน้อย จักว่าล่ะได้ส่ำนั้นแหละ เดี๋ยวตามจริงนั่นแหละ นั่นแหละความสำคัญมันอยู่ที่เฮาสั่งสมไว้ก่อนเฮาที่สิตายไปเด้เมื่อตายแล้วทำบุญให้หลายๆจังสิได้มันบ่ได้แปลว่าบุญได้อันพวกเจ้าเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ ฆ่างัวฆ่าควายฆ่านั่นฆ่านี่น่ะ เดี๋ยวก็สิมีคนเถียงอีกเดี๋ยวสิบอกวิธีแก้ไว้ เออเฮ็ดจังได๋ซั่นแขกคนมาเฮ็ดหยังให้กิน ไปซื้อเอาอยู่โรงฆ่าสัตว์ ที่เฮาบ่ได้มีเจตนาในการไปค้นคว้าเอา ไปเลือกสรรเอาจักบ่ล่ะ เฮาเฮาบ่ได้ไปซื้อมาไว้เฮาบ่ได้ไปอัน เอางัวเอาควายมาเป็นตนเป็นตัวไว้ เจ้าสิซื้อส่ำใดเดี๋ยวนี้แต่ว่าสิเอาหยังเลี้ยงแขกเด้อบอกวิธีแก้ให้ เด้อ อย่าเถียงหลาย พวกรู้ดีแล้วลูกไปเกิดใหม่นี่ลูกเกิดใหม่ในนรกเด้ว่ามันเกิดสวรรค์เด้ นั่นแหละเคาะกะโลง เออพระมาแล้วฟังธรรมเด้อตั้งแต่ตอนเป็นคนมันบ่ได้สนใจว่าสิเข้าวัด แม่นบ่ล่ะ มันสิมาแนวใดพระมาเถอะ <laughs> เออ จังซั่นแล้วเตรียมตัวรับศีลเด้อ เออแล้วก็แต่งอันผ้าขาวอ่องปองอ่องแป้งไว้ในซ่านเรา ไว้ในหน้ากะโลงมั่งไว้บาดสิเผามั่ง บ่มีผลหยังบ่ได้กินเด้อ บ่ได้ แต่ก็บ่มีผลหยังอีก เออ เปลี่ยนเสื้อผ้าปีนทางจังซั่นจังซี่มันปีนแปลว่าจังใดมันหมายความว่าจังใด เออเฮ็ดภาคเฮ็ดก็ตามกันมาบ่รู้จักความหมายบ่จักความได้ เออ บ่มีความหมายอิหยัง สิเว้าถึงสมัยเก่าโบราณสมัยพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ มันมีป่าช้าผีดิบผู้ใดตายแล้วก็หามไปโยนถิ่มหั่นโลดเหม็นเน่าขึ้นไปซื่อๆ เออ ต่อมาบางคนก็ฝังบางคนก็เผาถิ่มเป็นธรรมดานั่น บ่ได้สวดมนต์จักบ่ล่ะ บ่ได้สวดอันนี้เด้ เออ มันมีพิธีการเริ่มสวดมาก็เพราะว่านางสิริมาตายภิกษุองค์นั้น มักแห้งหลายพุทธเจ้าเลยมาเทศนาเรื่องนี้ เทศเรื่องกุศลธรรมานี่เออสิ่งนี้ที่เป็นกุศล อ่ามีผลไปทางสุขสิ่งนี้เป็นอกุศลมีผลไปทางทุกข์ เออสิ่งนี้เป็นกุศลบ่แม่นบ่เป็นกุศลก็แม่นเป็นอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตธรรมา เออจิตใจเฮาบวกเฮาจิตใจเฮาน้อมไปทางกุศลจึงสิเกิดผลเป็นบุญเพิ่นเทศไปจังซี่พุ่นเด้ บ่แม่นเอากุศลธรรมะมาสวดให้คนตายได้บุญเด้ เด้อ เอาง่ายๆโลดนะผู้ใดตายก็พันอ้อมล้อมไปฝังถิ่มโลดก็ได้จูดถิ่มเอาเองเลยก็ได้บ่มีผลหยัง ก็คิดเบิ่งแหน่อันเทียบเอาที่พระอัญญาโกณฑัญญะตายก็ผู้ใดจะไปเผาเพิ่นเดี๋ยวนี้ ผู้ใดไปปีนเสียผ้าผู้ใดไปอันเคาะกะโลง บ่มีเด้นั่น เออสร้างได้เผา <laughs> จักว่าล่ะสร้าง หลายๆองค์เลยที่พระอรหันต์เพิ่นตายถิ่มไปซื่อๆบ่ได้สนใจกับหยังแน่ คือว่าไปนิพพาน เออสูงสุดแล้วเด้ของบุญ นั่นแล้ว อันนี้พากันทำบุญยังสิหวังบุญไปหยังอีกบุเนาะ หลายๆอย่างที่เว้าให้ฟัง เอออาจจะเป็นประโยชน์หลายๆคนเด้อ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แม่นจะพากันไปงมงายแต่งนั่นแต่งนี่นั่นหลาย แล้วก็เวลาไปอีมีนานี่นะขอศีลขอหยังมันขอมันตั้งใจแท้อยู่บ่มันเจตนาแท้อยู่บ่บ่แม่นเด้มันเป็นประเพณีซื่อๆเด้ มันเลยตั๋วทั้งเจ้าของตั๋วทั้งพระเออพระเพิ่นก็ให้ไปตามขอเด้เพิ่นบ่ได้รักษาให้ไผได้เด้ เออ นั่นแหละ <coughs> เอาพากันเตรียมตัวไหว้พระรับศีลเด้อมึงดูน่ะเว้าไปผู้มันพาว่าก็เมาพร้อมธรรมดาติ <laughs> เออจังซั่นแหละ บุญกุศลนั่นน่ะหรือบาปก็ตามมันตอนเฮาเป็นๆไปเด้เฮาเฮ็ดสะสมไว้ภายในจิตในใจในความรู้สึกของเฮาไว้ไปเด้ เออ ต่างหากเด้อ แต่ว่างานศพต่างๆหยังก็แล้วแต่บ่ได้เกี่ยวกับคนตาย ก่อนที่สิตายเพิ่นยังมีผลกว่าอีก ฟังธรรมพระพุทธเจ้าไหม ก่อนที่สิตายไหม เออมันสิฟังบ่ฟังก็สร้างคนมันสิตายนั่นน่ะเปิดยัดเยียดใส่โลด จักบ่ล่ะเปิดหลวงพ่อนี่ยัดเยียดใส่โลดก็ได้ เออเปิดธรรมองค์ใดองค์หนึ่งที่แสดงเกี่ยวกับอริยสัจสี่นี่ให้โลด องค์ใดก็ได้ที่พระเจ้าแสดงธรรมเกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตานั่น เปิดตัวนี้ใส่เลยยัดเยียดให้เลยฟังบ่ฟังก็สร้างตัวนี้มีผลกว่าอีก เออหาแต่คนมันสิตาย มันคิดหยังบ่ออกมันก็เอาตามได้ยินได้ฟังนี่เด้ เออ ญาติพี่น้องนั่งหุ่มสับลาบอยู่มันบ่มีผู้ใดได้รับรู้ความรู้สึก หรือในภายในของพวกเจ้าได้เด้ ยัดเยียดธรรมะให้เลย เพราะฉะนั้นเปิดเทศธรรมจักรมันก็เปิดเข้าไปโลด เปิดเทศธรรมจักรเปิดเทศอนัตตลักขณสูตรเปิดปฏิจจสมุปบาทเปิดไปโลดนะ เออ พากันอัดไว้อยู่ตัวเฮาก็เฮ็ดอยู่แหมเนาะ เออนั่นแหละฟัง ดีบ่ดีได้ฮอดอรหันต์เด้ธรรมดาเด้ การฟังธรรมนั่นน่ะ เออ ช่วงสุดท้ายสิตายมันถิ่มร่างกายเลยเด้มันก็มีเด้ มันถิ่มห่วงต่างๆเด้มันเป็นอนิจจังอนัตตาตัวนั่นนั่นนี่มันมันคิดพิจารณาในหั่นแหละ มีผลเด้หลังตายไปแล้วมันบ่มีผลหยัง บ่มีผลหยังดอก <coughs> ก่อนตายที่สำคัญที่สุดนะ ก่อนตาย ที่ว่าหยังพวกเฮาสั่งสมไว้มากพอแฮงแล้วนะเนาะ บ่ต้องไปกังวล อันนี้พวกบ่ได้รู้จักหยัง เกี่ยวกับบ่มีผลหยัง เออ เจ้าสิหาม เจ้าสิแห่ เจ้าสิแนวใดก็แล้วแต่ บ่มีได้ ได้ตอนพู้น ตอนเป็นๆอยู่พู้น เขาสั่งสมหยังไว้ จิตสุดท้ายของเขาก่อนสิตายต่างหาก เป็นตัวตัดสินเขา เขาก็ตัดสินเขาเอง ความคิดของเขา เขาไปยึดสิ่งใด ไปคิดถึงอันใด คิดถึงลูกถึงหลานบ่ คิดถึงหมาบ่ คิดถึงงัวควายสัตว์เลี้ยง คิดถึงไร่ถึงนาบ่ หรือว่าคิดถึงบุคคลที่กูรังเกียจ กูสูน กูเคียด กูซังมันเข้ากระดูกดำบ่ อ่า มันลงอบายเบิดนั่นแหละ ลักษณะนี้นะ เออ แต่คนที่มีธรรมะอันบ่มีปัญหาดอก คนที่เข้าถึงความจริงนั่นตนเอง นึกถึงพระพุทธเจ้ามั่ง สวดมนต์บทใดบทหนึ่งมั่ง สาธยายธรรมโดยตนเอง รู้แจ้งแทงตลอด คิดพิจารณาโดยตนเองได้ คนมีธรรมะนั่นน่ะ เออ นี่มันต่างกันตรงนี้ ของคนบ่มีนั่นน่ะ ยัดเยียดในธรรมะให้โลด สวดอิหยังก็สวดไปเลย ในเปิดใส่โลด เว้าจั่งใดก็เว้าโลด สิตายบ่แฮงแล้วล่ะ นี่เป็นสะออนนะ เจตนาเฮาอยากให้ได้บุญกุศลไปทางดี เข้าใจบ่ล่ะ เฮ็ดไปโลด แล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเฮาบ่เข้าใจ